สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีการทดลองง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกัน การทดลองชื่อว่า การทดลองเรื่องไข่ลอยไข่จมค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ สอง ไข่ไก่จำนวนสองฟองค่ะ ถ้าบ้านใครมีไข่เป็ดก็สามารถใช้ไข่เป็ดได้นะคะ สาม แก้วน้ำค่ะ จำนวนสองแก้วเช่นกันนะคะ สี่ ช้อนค่ะ และห้า เกลือค่ะ บ้านใครมีเกลือเม็ดสามารถใช้เกลือเม็ดได้นะคะบ้านใครมีเกลือป่นก็สามารถใช้เกลือป่นได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ ก่อนอื่นคุณครูจะใส่น้ำเปล่านะคะ ในแก้วทั้งสองให้เท่ากันเลยนะคะเด็กๆ ใส่ก่อนนะคะ เท่ากันหรือยังเอ่ย ครูใส่เพิ่มนิดนึงนะคะ หมดพอดีเลยค่ะ จากนั้นคุณครูจะใส่ไข่ไก่ฟองที่หนึ่งก่อนนะคะ ลงไปใน แก้วน้ำ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ เป็นไงคะ ไข่จมใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ เรามาทดลองแก้วที่สองกันบ้างนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ปรากฏว่าไข่เป็นไงคะ ไข่จมเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ คุณมีคุณครูมีเกลือป่นนะคะ คุณครูจะลองเอาเกลือป่นเนี่ยใส่ในแก้วที่สอง และจะดูสิคะว่า ไข่จะเป็นอย่างไรนะคะ ครูจะใส่สามช้อนก่อนนะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะใช้ช้อนนะคะ คนนะคะให้เพื่อให้เกลือละลายนะคะเด็กๆสังเกตดูนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ไข่สามารถลอยได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูไปให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ไงคะ ไข่ลอยได้แล้ว ส่วนไข่ที่ไม่มีน้ำเกลือเป็นไงคะลูก จมนะคะ สรุปได้ว่า ไข่ที่จมนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยค่ะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ ไข่เลยจม พอเราใส่เกลือลงไปเป็นไงคะ น้ำกลับมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ใช่ไหมคะทำให้สามารถพยุงไข่ได้ เด็กๆดูใกล้ๆนะคะ จะมีสีใสๆขาวๆเห็นไหมคะลูก นี่แหละค่ะ คือปฏิกิริยาของเกลือนะคะทำให้ไข่นะคะ สามารถลอยได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองทำการทดลองดูนะคะ แล้วส่งเป็นคลิปมาให้คุณครูเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ